โอ้ช่วยหน่อย
โอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โชว์แน่
ยกถึงนะ
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ไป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 ฝ่าไปก็มาเนี่ยมาลักปลาเพิ่น มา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 พี่น้องมาเบิ่งปลาครับปลา หาอยู่หากินตามธรรมชาติละมื้อนี้นะ ปลานิ่นครับ ติดม่องประมาณ ม่องแปดเส้นพี่น้อง ปลานิ่นปะนะ ปลาตะเพียน ปลานิ่นพี่น้อง
ปลานิ่นพะนะ
เออปลาตะเพียน <laughs> ตัวแรกแหกหมันครับ สุดละย้ำไปเรื่อยๆทั้งคุณละ มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องเดี๋ยว ติดอีกแล้วครับ เอา ปลาตะเพียนปลาตะเพียน โอ้ยมือนี้
คุณหู
เงี้ยน่ะ
ปลาปลา
ติดบ่ ดินดินอยู่ม่องบ่
บอมันกระโดดมันส้นมองมันกระโดดเข้าปลาอุ้มนั่นไปไล่ไปไล่มันขึ้น
บ่โอ้เดี๋ยวไปไล่เดี๋ยวไปไล่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ตีเทแน่นอน
ปลาตะเพียนครับพี่น้อง สงสัยบ่อนี่สิมีแต่ปลาตะเพียนครับ เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยครับนี่ แล้วถ้ามีเขาเฮ็ดสมขายครับสมปลาตะเพียน เอา ไปไปไปคุณต่อ โอ้ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน โอ้กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามีแล้วกำลังถอดเสียบครับ เอา เฮ้ยหมานหมานหมาน เอา เพียเพีย อืม กำลังงามครับ โมงกระใส่ จับเอามือเปล่าก็จับ เฮ้ยหมานหมานหมานพี่น้องหมาน เปียกเปียกตัวนึงครับอู้ ซุปไม่ไก่บ้างเนี่ย ซุปมาเบิ้ง ส่วนมากที่นี้ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนหลายหลาย คุณน่ะ เออดิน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 เปียกตัวนึงครับคุณน่ะ อืม อืมอืมอืม คุณน่ะโอ้กำลังงามเลยคุณ อือ จื้อบ่บาดนี่ เอ้า เสียตัวนึงอ่ะโอ้ยอู้กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย มาแบบน้ำกันเป็นหมู่เป็นฝูงกันตัวนี้ เออหมานบ่ เสีย <laughs> เออ จื้อบ่ อืมกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย คุณอ่ะ อือ เอา มีอีกวะ เพี้ยเพี้ยอู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบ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 ปลาเหยียบปลา เดี๋ยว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  เหยียบปลา เต้นตามขาเลยวะหัน เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนอุ้ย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  อู้ตัวนี้ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง ตัวใหญ่มันกินง่ายแต่ตัวนี้หน่อยเขาก็ทอดกรอบๆครับแซ่บ แล้วก็สั่งกับเฮ็ดสม คุณน่ะโอ้ตัวใหญ่แฮง เพี้ยเพี้ยเพี้ย สองตัวเลยพี่น้องสองตัวเลย
มาเอาปลาไปย่าง
อือ อู้พุ่นน่ะ ตัวนี้ตัวนี้ปลานิ่นตัวนี้ปลานิ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ๊ะโอ้ปากมือ โอ้ยหลุด อู้ มันดิ้นแห้งปลานิ่นไหม เอ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวไม่ผุนต้องผุนละ
โอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เนี่ยอร่อยนี่ปลาเนี่ย
อืมตัวนี้ ใหญ่ไหมดูไหมสองลูก
สองโล
สอง
ใส่โซ่ก่อน โซ่โซ่ก่อน
โชว์ก่อน
โชว์ก่อน
พักขันบ่
อย่าอย่าพูดเฉยอย่าพูดเฉย
อย่าเพิ่งเช้าอย่า
อย่าพูดเฉย
โชว์เนี่ย
เออ
ยกขึ้นเนี่ย
ดีบ้าง
เออตัวนี้ละพ่อ
เออมันไม่ใหญ่เท่าไหร่
ดิ้นแห้งเลย
แม่นเหรอ แม่นตัวนี้ป่ะพ่อ
ไประเบิดระเบิดเอาระเบิดก่อน
โอ้ยมีมีตัวใหญ่เนี่ย มีมีมีพวก มีอยู่ นี่
นี่
นี่นี่อืม
ดูนี่
อ๋ออือ
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
เจ็บนิ้วเบิดแล้ว
โอ้ย
เนี่ย เออปลากดก็มีด้วย
โอ้ปรากฏด้วย
เนี่ยอันนี้อันนี้หนู
จริงจริงจริง
ตัวใหญ่แห้ง
หนูคุกเข่าเนี่ยคุกเข่า
กลมๆเนาะ
ใช่เอาท้ายทายกันว่านักค่ะ
โอ้ โอ้ เอา เอาเอาเอามามาพี่น้องเบิ้งครับ ผลงานมือนี้ครับผม คุณน่ะอุ้ยอันนี้พ่อแมน มึงตัวนี้มึงตัวนี้ เดี๋ยวมา อ่า โอ้ อุ้ย เขาครับพี่น้องอุ้ย ไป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 ฝากไปก็มาไหนมาลักปลาเพิ่น